ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยก็มาเล่นเพลงตามคำขอนะครับมีน้องคนหนึ่งขอเพลงกรรมาชนมานะฮะ เพลงกรรมาชนร้องโดยวงกรรมาชนนะครับ <coughs> น่าจะเป็นตำนานเพลงเพื่อชีวิตยุคแรกนะครับ ผมก็ไม่มีเนื้อไม่มีคอร์ดนะครับเพลงนี้ไม่เคยเล่น แต่เคยฟังครับสมัยเป็นเด็ก มานั่งเขียนเนื้อแล้วก็แกะคอร์ดเมื่อวาน5 นาที <coughs> ก็แนะนำเพื่อนๆเอา capo มาคาด fret ที่1นะครับ capo คาด fret ที่1แล้วก็ intro ก็จะมีคอร์ด A minor คอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด D minor แล้วก็ C A minor D minor แล้วก็ G นะครับ ก็ ง่ายนะครับเพลงนี้เล่นง่ายนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะครับ intro ก็เล่นประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆแต่ตะกี้ผมเล่นไป3เที่ยวนะครับ <coughs> เดี๋ยวดูใหม่นะเริ่มจากคอร์ด A minor นะครับ นิ้วชี้มันจะทำงานนะครับเพื่อนๆนิ้วชี้สังเกตดูนะ มองข้าวในนาแล้วพาใจเศร้า อาดูล ดอกเบี้ยเพิ่มพูนนายทุนมันขูด รีดไถไป โรยอ่อนร้อนร้อนกรรมกรทุกอย่าง ทำงาน รายได้เจือจานเหมือนดังขอทาน แย่งเขากิน กรรมกรชาวนา จงมาร่วมกัน สรรสร้างโลกใหม่ กรรมกรชาวนา จงมาร่วมกันสรรสร้างโลกใหม่ ด้วยจิตและกายของเราร่วมกัน บันดาล พลัง แห่งแรงงานเท่านั้นสร้างโลก ให้โสภา กรรมกรชาวนา จงมาร่วมกันสรรสร้างโลกใหม่ กรรมกรชาวนา จงมาร่วมกันสรรสร้างโลกใหม่ มองข้าวในนาแล้วพาใจเศร้า อาดูล ดอก เบี้ยเพิ่มพูนนายทุนมันคู่ ลีดไทยไป ลอยอ่อนร้อนร้อนกรรมกรทุกอย่าง ทำงาน รายได้เจือจานเหมือนดังขอทานแย่งเขากิน กรรมกรชาวนา จงมาร่วมกันสรรสร้างโลกใหม่ กรรมกรชาวนา จงมาร่วมกัน สรรสร้างโลกใหม่ กรรมชน ครับเพื่อนๆ เพลงนี้ก็ เอาลายคร่าวๆก็เล่นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราตีคอร์ดเราจะเกาก็ได้นะครับเพื่อนๆ เกาก็ได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูเวอร์ชั่นที่เราเกานะ อันนี้คือเกานะครับเราเกาเล่น intro นะเพื่อนๆดูใหม่ มองข้าวในนาแล้วพาใจเศร้า อาดู ดอกเบี้ยเพิ่มพูนนายทุนมันขูด รีดไถไป โอ้ยอ่อนร้อนร้อนกรรมกรทุกยาก ทำงาน รายได้เจือจานเหมือนดังขอทานแย่งเขากิน กรรมกรชาวนา จงมาร่วมกันสรรสร้างโลกใหม่ กรรมกร ชาวนา จงมาร่วมกันสรรสร้างโลกใหม่ ด้วยจิตและกายของเราร่วมกัน บันดาล พลัง แห่งแรงงานเท่านั้นสร้างโลก ให้โสภา เล่นลักษณะนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่เราเกานะครับ ถ้าเราเกาเนี่ยเวลา intro มันก็จะ ละเอียดนะครับ มันก็จะ ไล่ได้ละเอียดนะครับ <coughs> ถ้าเราตีมันก็จะไล่ได้ไม่ค่อยละเอียดนะครับ ต่างกันตรงนั้น ทีนี้ถ้าเพื่อนๆจะเล่นเวอร์ชั่นเกานะ intro มันอย่างนี้ จับ A minor มือขวาอยู่ที่สาย 5 แล้วก็มาเล่นสายคู่ 2 กับ 3 นะครับ นี่เห็นนิ้วก้อยไหมครับ แล้วเกาลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆเกาเล่น intro ของมันนะครับไม่ยากอะไรมันอยู่ในคอร์ดของมันนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะ มองข้าวในนา แล้วพาใจเศร้า อาดูล ดอกเบี้ยเพิ่มพูนนายทุนมันขูด รีดไถไป โรยอ่อนร้อนร้อนกรรมกรทุกอย่าง ทำงาน รายได้เจือจานเหมือนดังขอทาน แย่งเขากิน ครับเพื่อนๆก็หวังว่า น้องๆที่ขอมาจะได้ไอเดียไปลองฝึกเล่นดูนะครับ เล่นง่ายนะครับเล่นง่ายนะฮะเพลงนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ <coughs> แต่มันไม่มีเนื้อมันไม่มีคอร์ด ก็ต้องไปนั่งจดเอา <laughs> เอามือเขียนแล้วก็แกะคอร์ด คอร์ดผมก็แกะมาให้แล้วก็ดูตามที่ผมเล่นนะครับ การเข้าเล่นก็จะเล่นที่คอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด C คอร์ด A minor นั่นคือบรรทัดแรกบรรทัดที่2ก็จะเป็นคอร์ด C A minor C แล้วก็ G นะครับ จะเล่นเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบ ถ้าตามแผ่นเสียงตามแผ่นเพื่อนๆต้องเอาคาโป้คาดเฟสที่1ก่อนนะครับ เสียงถึงจะตรงนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีครับสวัสดีครับ